สวัสดีครับอยู่กับผมMheePooh วันนี้เราจะมาไกด์ Depths of illusive realm ในห้องที่ 4 เวล 65 ให้รับชมกัน ไปลุยกันเลย
ที่เราจะมาไกด์ก็คือเราเพิ่งทดสอบว่า เราจะผ่านยังไงง่ายๆนะครับ ในโหมดนี้ มา ส่วนห้องที่เราจะเล่นก็คือเราจะเล่นห้องนี้นะครับ ห้อง 4 เวล 65 เราจะใช้ตัวฟรีคือตัวละครตัวนี้เอาไปเล่น มา ซึ่งหลักการผ่านตรงนี้นะครับ คือเราจะเน้นอัพ skill E เป็นหลัก เน้นเข้าห้องอัพ skill ส่วนบอสที่เราจะเลือก โดยปกติอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าปกติแล้ว มันจะให้เป็นบอสสองตัวนี้มาโดยตลอดหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกที่เลือกก็คือเราเลือก Inferno Rider มาปุ๊บ แล้วตัวเนี้ย มัน ไม่ได้มา มันเป็นเต่า ซึ่งเราจะเลือก Inferno Rider ไป ส่วนตัวละครที่เราจะหยิบ เนี่ยจากที่สังเกตว่า มันมาคือเราต้องการน้องคนนี้กับคนนี้ เราต้องการส่องตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาตัวละครตัวนี้ไปก่อน ปึ๊บ เราคุยตรงนี้ เราอัพ skill Resonance skill ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย อัพเกรดไป ปึ๊บ ได้แล้วหนึ่งครั้ง ไปก่อน
Speeding up.
ทีนี้เราก็เล่น ส่วนวิธีเล่นตัวนี้ เน้น skill แล้วก็พุ่งไปชาร์จตี พอข้างล่างมีครบ3ปุ๊บ ให้เราพุ่งแล้วก็ตีขึ้นฟ้า ทำงี้ไปเรื่อยๆ
No mercy.
แล้วก็พอกดน้องคนนี้ได้ก็กดออกมา
Deference. Judgment.
มันจะเป็นการสแปมน้องคนนี้ออกมาอย่างเร็วมาก ยิ่ง monster เยอะก็ยิ่งเร็วขึ้น แล้วก็สแปมไป
Eradicate. Precipitant.
จริงๆช่วงแรกนี่จะใช้ตีเลยก็ได้ แต่ถ้าเราไอ้นี่ก็ไม่ได้ซีเรียส ส่วนเก็บตรงนี้เราแค่ห้าให้ตรงข้องก็พอ จากที่ลองมาก็คือ5ให้ตรงข้อง พอไหว เน้นว่าให้ได้อันนี้เยอะๆไว้ก่อน ถ้าได้น้อยก็เลือก อันที่ถูกใจ อัน นี้
Speeding up.
เราจะเข้าบังคับ ย้ำว่าบังคับเข้าห้อง Training Memory of Training เข้าไป เปิดมาแล้วก็ใส่ก่อนเลย
Shake the shaker.
แล้วจะลืมกด เรียกไอ้นี่ Intro Skill น้องเข้ามาด้วยนะครับ
No mercy. Serenade! Eradicate.
ช่วงแรก damage จะขาดหน่อย มันต้อง ยอมฝืดๆไปนิดนึง พอมาหน้านี้ปุ๊บ หน้านี้โดยปกติแล้วเราจะเอาอะไร เราจะมีสองกรณีคืออันนี้ได้ใช้อยู่แล้วในอนาคต กับอันนี้ ไม่เจอไม่เป็นไร ถ้าเจอ skill เอา skill มา ใช่แป๊บนึงนะ เอานี่มา ถูกต้อง โอเค เราจะไม่เข้า Memory of Unknown เพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าจะได้อะไร เราเข้าที่ตี monster ดีกว่า
Storm, hear my command. No mercy.
กด Intro skill เข้ามาได้กดเลยนะครับ
Deference.
ไม่ต้องรอ
Speeding up.
ทีเนี้ยรีเน้นไฟไว้ก่อน ไฟค่อนข้างหายาก ถ้าใครเลือกอันนี้เป็นก็เลือกตามที่ ถูกใจเลยครับ
Speeding up. Judgment.
เราอยู่บนฟ้าเราก็กดได้นะ บอกไว้ก่อน ส่วน Inferno Rider มา เราไม่ได้เอามาใช้แปลง เราเอาตัว ให้มันออกมาตีเรื่อยๆนะครับ นี่ดีปุ๊บอันนี้ไฟเยอะ เน้นเก็บ อย่างน้อยเราต้องได้อันนี้มาหนึ่งอัน ต่อไปตี monster บอส ปุ๊บตัวอะไร เป็นลิง
Speeding up. Let the winds roar.
เปิดมาแล้วก็เปิดไปก่อน
Precipitate.
เปิดหมดเลย
Eradicate. Tempest.
จะลืมเล่นตามสเต็ปด้วยครับ หลบได้ก็หลบ อย่าไปยืนวัดมัน
I'm okay. Eradicate. Deference.
อันนี้ก็เน้นหลบตามจังหวะเอา ถ้าในกรณีเจอลิงนะครับ เพราะว่าเจอลิงค่อนข้างที่จะน่าปวดหัวอยู่แล้ว
Judgment.
ช่วงแรกเราจะช้านิดนึง ต้องยอมมันแลก
No mercy.
กับอนาคต
Shape the shapeless. Eradicate.
จะสังเกตได้ว่าเรากดเรียก intro skill ให้น้องเข้ามาได้บ่อยมาก
Judgment. Precipitant.
เนี่ย กดได้อีกแล้วเนี่ย
No mercy.
damage เราน้อยครับแต่ damage เราทีมากครับ แลกกับ การที่ว่ายังไงเราก็ได้ตีเรื่อยๆอยู่แล้ว
Speeding up.
ตอนนี้ปุ๊บ ในกรณีถ้าเราเจอ เบลอันนี้เลือกมาได้เลย ไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้เลือกอะไร โดยปกตินี้เราจะเลือกอันนี้ครับถ้าเราเจอนี้ อัปเกรดไป ทีนี้ตรงนี้เลือกอะไร เราจะเลือกตัวละครตัวนี้มาเพราะว่าเพื่อฉุกเฉินเราฮิวได้จะได้สบาย โอเค อันนี้ก็ตามสบายนะครับมีซื้ออะไรก็ดู ดีๆว่าซื้ออะไรได้พ่นอะไร เราก็จะซื้อของมาเลยไม่รอลดราคา อันนี้เข้า training เหมือนเดิมเราต้องการ up skill ขึ้นอีกต้องเข้า training ครับ
Speeding up. Storm, hear my command. Judgment.
ตอนนี้เราได้พุ่งแล้วเป็นพายุแล้วนะฮะ
Speeding up.
ตรงนี้จะเน้นเป็นที่ชาตีกับ skill อันนี้เราอะไร skill ในส่วนนั้น skill damage เพิ่มขึ้นมาอีก ปั๊บ ตามนี้ครับ อันนี้เข้าอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่ชอบเลย เดี๋ยวเขาเป็น deathmatch ให้ดูสักรอบแล้วกัน
Shape the shapeless. Eradicate.
ถ้าได้ลด cooldown skill มาก็จะดีมากเลย
No mercy.
มันเดิมครับอยู่บนฟ้าแล้วก็กดได้ กดได้แล้ว
Eradicate. Precipitant. Let the winds roar.
มีอะไรกดไปเลยครับ อย่าไปกัก โอเค
Judgment.
ไปตัวนี้ก่อน
Tempest. Serenade. No mercy. Storm, hear my command. Eradicate. Speeding up. Tempest. Judgment.
กดใหม่
Eradicate. Precipitant. Let the winds roar. No mercy.
กดอีก
Tempest.
จริงตรงนี้ตามปกติเราควรฆ่าตัวนี้ก่อน แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็ผ่านอยู่ดี
Zephyrin!
กด
No mercy. Shape the shapeless. Eradicate.
เรียบร้อยครับผ่านตัวแรก
Speeding up. Serenade. Judgment.
โอเคตรงนี้ผ่าน
Speeding up. Let the winds roar. No mercy. Precipitant. Tempest. Judgment. Zephyrin. Eradicate. Storm, hear my command. Speeding up.
โอ้ มาอันนี้ก็ได้
Judgment.
No mercy. Deference. Shape the shapeless. Eradicate. I'm okay. Speeding up.
ทุกรอบเลย ตัวนี้ทุกรอบเลย ฟันไป
Judgment. Speeding up.
จริงๆถ้าพูดตามตรงอันนี้ปกติจะเรียกว่าค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าเราควรได้อันที่3ตั้งแต่ห้องเมื่อกี้นี้แต่เราไม่ได้
Storm, hear my command. Eradicate. Precipitate. No mercy. Judgment.
จริงๆอันนี้ค่อนข้างพลาดเพราะว่า monster ลอยอยู่ฝาเราไปกดไอ้นี่ใช่มัน
Let the winds roar. No mercy. Don't worry. Speeding up. Eradicate.
ดูเลือดตัวเองดีๆด้วยครับว่าโดน damage เยอะแค่ไหนว่าเราควรเอาน้องนี่ออกมา heal ตอนไหนแต่ถ้าเราเลือกว่าน้องออกมา heal แล้วก็จะเสีย damage เยอะก็ต้องแลกกันดีๆ
No mercy. Eradicate. Speeding up. Serenade. Speeding up. Judgment. Tempest. Storm, hear my command. Speeding up. No mercy. Deference. Tempest. Eradicate. Shape the shapeless. Judgment. Tempest.
No mercy. Judgment. Let the winds roar.
เรียบร้อย ตัวนี้ก็ตาย ตามระเบียบ อันนี้ก็ถ้าเลือกได้ก็อันนี้ครับ ดี
Precipitate eradicate.
โอ้ จอบั๊กโชว์เลยอะ เรียบร้อย พายุมึนจอเยอะเกินไปครับ
No mercy.
บั๊กโชว์เลยเกมบอก แนะนำก็ถ้าเล่น
Difference.
ท่านี้ก็ไป
Eradicate.
เตรียม
Shape the shapeless.
อุปกรณ์ดีๆนะครับ ว่าจะไปโชว์จะไปอะไร ไม่นั้นแล้วก็แหลกแน่นอน
Judgment.
เพราะว่าเอฟเฟกต์ท่วมจอ เอฟเฟกต์ท่วมจอแบบท่วมจริงๆเลย มา รีครับ โอ้รี ตัดไฟครับ เดธแมทเอาอีกอันนึงก็อย่างน้อยก็ เดธแมทมันเสียเวลา
Speeding up. No mercy.
บั๊กอีกแล้วครับ ก็ตามสภาพ
Serenade. Storm,
damage เยอะเกินไปอ่ะ
hear my command.
ไม่ก็เลขเยอะเกินไป เรียบ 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 โอ้ไฟ ตอนนี้เราต้องการไฟแบบเยอะๆ อย่างน้อยต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุด อ้าว เกมบอกไม่เด้งให้แล้ว
Speeding up.
แกเล่นจนแม่งบั๊กเลยชิบหาย
Eradicate.
อย่าพึ่ง
Precipitant.
อย่าพึ่ง รู้ว่าเลขมันเยอะ
Winds roar.
จอมันสั่น
Judgment.
จัดเมน
Tempest.
Speeding up. Deference.
อันนี้เราเก็บไว้ใช้ตรงนู้นก็ได้ครับ อันนี้เราจะจบห้องนี้แล้ว ไฟซ้ำครับ คี damage อะ จริงเราสนใจนี้มากกว่า เพราะว่าอันนี้เป็น regen
Speeding up.
อย่างน้อยเราได้ regen ก็ยังดูดีว่า เรามาวัดตรงนี้ดีกว่าว่าเราจะได้ไฟหรือเปล่า ใช่ ซึ่งเราซื้ออันนี้เลยครับ ไฟ แล้วก็อันนี้ซื้อ basic attack มีตังค์เลือดอยู่แล้ว ซื้ออันนี้ด้วย จริงๆอันนี้ก็ basic attack เพิ่มขึ้นอีก ที่เหลือก็จิปาถา skill damage ก็อันนี้ก็ดีนะ ก็ซื้อมาก็ได้ ถ้าตังค์เหลือ ถ้าได้ตามนี้นะ ก็ เลือก สมควรที่มีครับ มันไม่ได้ล็อกของเรา เราแค่ล็อกว่า skill เราต้องใช้เป็นประมาณไหนครับ
Eradicate. Judgment. Serenade. Shake the shapeless. No mercy. Speeding up. Precipitant. Eradicate.
ระวังตาด้วยดีๆนะครับ มองดีๆ
Tempest.
มันท่วมจอ
No mercy. Let the winds roar. Judgment. Deference. No mercy.
สแปมไปเรื่อยๆครับ ดูเลือดเราดีๆนะ เพราะเลือดเราลดแค่ไหนอะ
Eradicate. Precipitant. Judgment. Serenade. Tempest. No mercy. Don't worry. Eradicate. Storm, hear my command.
เรียบร้อย double เบรก
Deference. Eradicate. Precipitant. Judgment.
กดไหม
Don't worry.
ดูเลือดดีๆด้วยนะครับ
No mercy. Don't worry.
เพราะเลือดเรามันจะบางทีมันจะไล่เพราะว่า monster ตัวที่ตีไกลใส่เรา
Let the winds roar.
เราจะพลาดตรงนั้นแล้วก็ต้องรีใหม่ได้เลยครับ
Eradicate. Precipitate.
เรียบร้อยครับตาย ก็จะเป็นประมาณนี้ ค้างตีจนค้างเลย เลยครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะครับก็ ไว้พบกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ แล้วเจอกัน